แบ่งแบ่งแบ่ง แบ่งแบ่งแบ่งตีใส่กันบะเนี่ยแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเฮาครึ่งหนึ่งรัฐบาลครึ่งหนึ่งเฮาครึ่งหนึ่งรัฐบาลครึ่งหนึ่งนี่
โอ้โห ทำไมหมวนอย่างนี้ไปถูกหวยจากที่ไหนมาคะ
บอไม่ได้ถูกหวยแต่ว่าก็มีความสุขเหมือนถูกหวยนะ
ฮะ อ้าว ทำไมอ่ะ
เพราะว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยเดือนนี้เริ่มใช้ได้แล้วนะเดือนกันยายนเนี่ยได้ตั้ง 800 บาทเนี่ย
อ๋อ ลืมไปเหมือนกันนะเนี่ยกดยืนยันสิทธิ์ไปแล้วยังไม่ได้ใช้เลย
โหรีบใช้เลยเพราะว่าถ้าไม่รีบใช้ภายในวันที่14กันยายนนี้นะเดี๋ยวเขาจะตัดสิทธิ์
อ๋อ แล้วเฮียไปซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย
เนี่ย
ป้า
ถุงบัลล่มเทิม
โอ้โหเยอะมากเขาให้เท่าไหร่นะรอบนี้นะพี่
นี่ 150 บาท รอบนี้ให้800 บาท
อ๋อให้800 บาทใช้ได้กี่เดือน
ใช่ ใช้ได้ถึงเดือนตุลาคม
ก็คือ1 กันยา
ก็คือ1 กันยาถึงสิ้นเดือนตุลาคม
2 เดือนก็ตกประมาณเดือนละ400เลยนะเฮ้ย
ใช่ ใช่
มันเหมือนจะไม่เยอะนะแต่ก็โอ้
แต่ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้เยอะเลยนะ
จริงด้วยจริงด้วยเฮ้ยหนูยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยหนูจะทำยังไงดี
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ผ่านแอปก็ได้
อ๋อ
แอปพวกส่งของ Delivery น่ะสั่งอาหารได้เลย
อ๋อใช่ใช่มันก็ง่ายๆเองรอบที่แล้วหนูก็ทำก็คงทำแบบเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ ทำแบบเดิมเลยในแอปเป๋าตังค์น่ะ
ก็คือเข้าไปในแอปเป๋าตัง
ใช่
เสร็จแล้วก็ไปเลือกใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งใช่ไหมหลังจากนั้นก็จะให้เลือกแอปพลิเคชันที่เป็นแอป Food Delivery ว่าเราจะเป็น food ไหนจะเป็น
ใช่ใช่
สีชมพูสีเขียวอะไรก็แล้วแต่
สีอะไรก็ได้หมดใช่ใช่
เดี๋ยวหนูสั่งเลยดีกว่า
เอากดสั่งเลย
เนี่ยเข้าไปในนี้เนาะ
ไหนไหนไหนนั่นแหละนั่นแหละ
นี่เข้าไปในแอปเป๋าตัง เสร็จแล้วก็เลือกโครงการคนละครึ่ง
ใช่นั่นแหละ
เสร็จแล้วก็เลือกแอปผ่านแอปนี้เนาะ กินอะไรดีวันนี้
ส้มตำไหมหรือว่าลาบ
ส้มตำเนาะอุ้ยลาบด้วยลาบด้วยก็ดีกดลาบ
ดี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 
โอเคพอเลือกเสร็จเนี่ยมันก็จะให้เราอะไปจ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังได้เลย แล้วก็ได้ของมาได้เลย เรียบร้อย สั่งแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอคนส่งอาหารมาส่งแล้วกันเนาะ เอ้า ดูสินี่คนส่งอาหารใกล้มาถึงแล้วแป๊บเดียวเอง
ไวแท้
ประหยัด
โอ้นั่นใช่ป่ะคนนั้นอ่ะรีบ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 
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ยดีจังเลย
อุ้ยได้ตั้งเยอะเลยมีทั้งลาบทั้งป่นมีทั้งลวกผักเนี่ย
โอ้ ยอร่อยแน่เลยที่โอ้ยแบบว่าจ่ายนิดเดียวก็ได้ตั้งเยอะนะเนี่ยกินได้ทั้งบ้านเลย
ใช่ มีโชคดีพี่เตือนหนูรีบใช้สิทธิ์
อย่าลืมนะครับรีบใช้สิทธิ์คนละครึ่งในครั้งแรก
ภายในวันที่14 กันยายนนี้ค่ะ
ครึ่ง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 เสียงแข้งหน่อยตีรับปะเนี่ย แบ่งแบ่งแบ่ง แบ่งแบ่งแบ่งตีใส่กันบะเนี่ยแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง